สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุงนะครับ จากช่อง โตโยต้า Life for Youth นะครับ วันนี้คุงมารีวิวตัว Yaris All New Ativ คือต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นการเปลี่ยนโมเดลเลย เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ที่ข้างหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยจะเป็นตัวท็อปนะครับ จะเรียกว่า Premium Luxury นะครับ คือท็อปสุดทุกอย่าง มีฟังก์ชันต่างๆ นานาทุกอย่างครบครันอยู่ในตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Yaris Ativ เนี่ยเรามีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่นสปอร์ตนะครับ รุ่นที่ 2 คือรุ่น Smart รุ่นที่ 3 นะครับจะเป็นพรีเมียมนะครับ รุ่นที่ 4 จะเป็น Premium Luxury ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าดีไซน์ใหม่เนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ มันใหญ่ขึ้น <coughs> กว่าตัว Yaris ตัวเก่านะครับ คือ Yaris Ativ ตัวเก่านะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าโครงสร้างเนี่ยจะไม่ใช่ของ TNGA ละ ไม่ใช่โตโยต้าของโตโยต้าละ จะเป็นจับมือร่วมกันกับไดฮัตสุนะฮะ โครงสร้างไดฮัตสุเนี้ยก็คือจะใหญ่ฐานล้อใหญ่ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างล้อเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นฐานล้อใหญ่ขึ้น เรามาดูนะครับว่าตัวท็อปเนี่ยให้อะไรมาบ้างหนึ่งเลยนะฮะสังเกตนะครับ grille หน้านะครับกระจังด้านหน้า grille จะเป็นสี piano black พร้อมโลโก้โตโยต้านะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของไฟหน้าที่ Ativ เนี่ยของตัวท็อปเนี่ยมีให้คืออะไร เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ auto high beam สูงต่ำอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ LED ทุกอย่างคือเต็มระบบนะ คือส่องสว่างตอนคืนเนี่ยคือโคตรสว่างเลยนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยตรงคิ้วตรงนี้จะเป็นสีเป็น no black แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตรงที่เป็นเขาเรียกว่า เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์รอบคันด้านหน้าด้านหลังนะฮะแล้วก็ตรงนี้เลยดีไซน์ใหม่ ตรงนี้มีไว้ข้อดีคือยังไง ถ้าทุกท่านเคยดู โตโยต้า Supra นะครับ โตโยต้า Supra มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เจาะนะครับ ข้อนี้มันมีตรงที่เป็นส่วนดีคือ เวลาที่เราขับไปเงี้ยด้วยความเร็วสูงนะครับ120อย่างเงี้ยรถมันจะโคลงเคลงโคลงเคลงถูกต้องไหมครับ แต่ตรงเนี้ยที่มีเจาะลมเข้าไปนะครับช่องลมเข้าไปเพื่อให้รถมันกดต่ำลง เพื่อไม่ให้รถมันลอยนะฮะโอเค เรามาดูส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้าง ต้องบอกไว้ด้านข้างเนี่ยดีไซน์นะครับตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลัง สังเกตไหมว่ามันจะเหมือนรถรุ่นอะไร มันจะเหมือน Camry เลย นะครับ Camry ที่ย่อไซส์มินิลงมา เรามาดูล้อและยางตรงนี้จะมาในแม็กขอบ 16 นะครับ สายยางจะเป็น 195 60 R16 ล้อแม็กจะเป็นล้อดำปัดเงานะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ลมยางแนะนำอยู่ที่ 32 31 อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับผม เรามาดูในส่วนของด้านข้าง ด้านข้าง ที่แตกต่างกับตัวเริ่มต้นถึงตัวพรีเมียมเลยคือกระจกด้านข้าง มองข้างจะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วมีอะไรมาอีกในตรงของไฟข้างนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของกล้องมองรอบคัน 30 องศา ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ ยังมีในส่วนของ Blind Spot Monitor เดี๋ยว ช่างกล้องดูตรงนี้ครับ จะมี Blind Spot Monitor มาให้ด้วย Blind Spot Monitor เนี่ยมันมีข้อดียังไง คือหนึ่งเลย คือเวลารถเข้ามาข้างๆนะฮะ มันก็จะแจ้งเตือน นะครับ คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยโตโยต้ายังไงก็ยืนหนึ่งนะฮะ เรามาดูส่วนของประตูด้านข้างนะครับ มือจับตัวนี้ไม่ใช่โครเมียมนะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สีเบจ มาพร้อมกับตรงที่เป็น ปลดล็อกรถนะครับ กดล็อกรถอยู่ตรงนี้ แต่รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่มือสอดแล้วเปิดประตูนะ จะเป็นแบบกดตัวนี้ทัชเข้าไป นะครับ ขอบกระจกเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟ นะครับ ก็มี ambient light อยู่ข้างในด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในเนี่ย Premium Luxury แตกต่างกับตัวเริ่มต้นตัวถึงตัวพรีเมียมยังไงบ้างนะครับหนึ่งเลยนะฮะสีภายในจะเป็นสีแดง แดงถ้าลูกค้านึกภาพสีแดงไม่ออก ไปดู BM ครับ สีแดงเดียวกันเลย นะฮะ สีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นบุนุ่มนะครับ ตัดกับสีเป็น no black นะครับ เป็น diamond cut นะครับ ให้มีเอกลักษณ์นะครับ ลวดลายแล้วก็สัญลักษณ์นะครับ ไฟตรงกระจกข้างเป็นแบบไฟไฟฟ้านะครับ ช่องวางแก้วน้ำช่องวางของนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เลยเบาะที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะฮะ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตัดแบบ diamond cut นะครับ ข้อนี้มันมีข้อดียังไงบ้าง ตรงนี้ต้องบอกหนึ่งเลยว่าเวลาที่เป็นหนังแท้นะครับ เวลาเราจอดรถกลางแดดร้อนๆเนี่ย ถ้าเป็นหนังแท้มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าหนัง PU แต่ว่าตัวนี้ก็ยังมีหนัง PU อยู่นะ แต่ว่าให้ความกระชับ firm เวลานั่งเนี่ยดูนะ เข้าไป สบายๆเลยครับ legroom เหลือๆอ่ะช่องวางแก้วน้ำนะฮะ มี 2 จุด 1 2 นะครับ แล้วก็ที่เก็บของนะครับ อีก 1 จุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ ambient light อยู่ด้วยนะ ยาวๆกันไปเลยครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะฮะ ก็เป็นแบบเดียวกับข้างหน้า ไม่แตกต่างกัน เป็นเบาะหนัง PU ผสมหนังแท้นะครับ grille ตัดแบบ diamond cut นะครับผม ช่องวางแก้วน้ำเบ้อเร่อเลยเบ้อเริ่มเบ้อเทอเลยนะตรงเนี้ย วางถามว่าวางอะไรได้บ้าง ก็วางขวดน้ำขนาด 900 ml ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า 1 ลิตรเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ตำแหน่งนี้ยังมีความปลอดภัยคือตำแหน่งของล็อกรถตรงที่ล็อกประตูเด็กนะครับกันเด็กเปิดประตูนะ ห่วงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลย โอเค แล้วก็ในส่วนของ Ativ ตัวเนี้ย ต้องบอกเลยทำไมมันถึงกว้าง ตรงนี้ครับ กระจกเนี้ยทำให้เสา A B C ตัวเนี้ยมันจะมีความโล่งโปร่งสบายมากขึ้นทำให้รู้สึกว่ารถมันกว้างมากขึ้น โอเค เรามาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่เลย จะเป็นแบบรมดำตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ full ละ LED ทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบไฟแบบ light guiding ด้วย เป็นไฟวิ่งนะฮะแล้วก็ดีไซน์ข้างหลังก็โฉบเฉี่ยวเหมือนข้างหน้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็ออกแบบดีไซน์มาเยี่ยมสวย ตัวนี้ผมซื้อเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 ตรงเนี้ยบ่งบอกว่าอะไรครับ คือมี RCTA ฮะ คือเวลาเราถอยเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือน ตัวเนี้ยตัวท็อปน่ะมาพร้อมกับตรงที่เป็นไฟทับทิมนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็น diffuser ตัวเนี้ยเพื่ออะไร เพื่อช่วยเรื่อง aerodynamic นะ เวลาอย่างที่บอกอะครับ คือเวลาลมอะมันจะวิ่งลงข้างล่างนะครับทำให้รถมันกดต่ำโอเค ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตรงที่เป็นปุ่มเปิดนะครับสบายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องท้ายที่เก็บของตรงนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าโคตรใหญ่ ผมลงไปนอนได้เดี๋ยวผมนอนให้ดู อ่ะเนี่ย อ่ะดูเนี่ย ใหญ่ไหมอ่ะ ใหญ่มาก โอเค แล้วก็ในส่วนของนี้จะแบ่ง segment ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ลงมาก่อน <coughs> เนี่ยครับแบ่ง segment ยังไงนะครับ ตัวนี้จะมีตรงที่เป็นหูหิ้วนะครับ คล้องลงไป จุดนี้ ตำแหน่งนี้คล้องไป นะครับคล้องไป เท่ากับว่าลูกค้าสามารถแบ่งโซนเก็บของได้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เท่านั้นไม่พอดูข้างล่างนี่ครับ ช่องเก็บของโคตรลึกอะ ลึกมากอะ แล้วก็ถ้าลูกค้าถามว่าในส่วนของ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนชุดยางนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ตำแหน่งข้างล่างนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ นี่นะฮะตรงนี้อยู่ตรงนี้เป็นชุดปั๊มลมยางนะครับ แล้วก็น้ำยา แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ในส่วนของล้อยางอะไหล่นะ เพราะเดี๋ยวนี้โครงสร้างของตัวนี้คือเขาเน้นความปลอดภัยคือส่วนใหญ่อะผู้หญิงก็ขับรถเนาะ ก็ไม่อยากแนะนำให้ลงมาเปลี่ยนปะลม เปลี่ยนยางเองนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังอะตรงเนี้ย มีอะไร มาบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟถอยไฟเบรก นะครับ มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลาม ตำแหน่งนี้ นะฮะ แล้วก็ หลังคาเนี่ยก็ลู่ลมนะครับ ตัวนี้ ลู่ลงไปทำให้ ควบคุม control รถได้ง่ายขึ้น โอเค เรามาดูในส่วนของประตูด้านข้างและฝั่งคนขับกันบ้าง มีอะไร นะครับ ด้านข้างตรงตำแหน่งนี้เลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย มันพับกระจกอัตโนมัตินะ เวลาที่เราล็อกรถไปตำแหน่งนี้คือพับเองนะครับตำแหน่งนี้คือเปิด แต่ถ้าเรากดตรงกลางเนี่ย มันจะเป็น auto แล้วก็ตรงที่ปรับ กระจกองศามุมมองด้านข้าง คือกดตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ กระจกนะครับ auto 1บานนะครับ ก็คือฝั่งคนขับ แต่ตัวเนี้ยก็เป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะ ไฟฟ้าหมดเลย 4 บาน แล้วก็ตำแหน่งนี้คือล็อกกระจกไม่ให้เปิดนะครับ ปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของตำแหน่งผู้นั่งนะครับ ผู้นั่งเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า มันครบครันจริง ๆ นะ คือถ้าผมมีกำลังอ่ะ ผมซื้อเลย นะครับ เรามาเริ่มต้นกันดีกว่าว่าภายในอ่ะมีอะไรมาบ้าง เรามาดูในส่วนของแผงด้านข้างนะครับ แผงด้านข้างมีอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้เลยปุ่มแรกจะเป็น PCS นะครับ Pre-Collision System นะครับ คือเวลาจากข้างหน้ามันจะเบรกให้กระด้านให้อัตโนมัตินะครับ P นะครับคือเซนตรงที่เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปรถแล้วก็ถนนลื่น แล้วก็กดว่า off ตัวนี้จะเป็น TRC นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็น Auto Start Stop เวลาที่รถจอดหยุดนิ่งนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็ไม่ชอบนะครับ แต่ตำแหน่งนี้ต้องบอกก่อนว่ามีดีไหมมีดี เพราะว่าอะไร Yaris Ativ ตัวเนี้ย มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในตัวของตัวท็อปนะครับ ก็คือจะมีไฟที่เป็น auto high beam คือเวลาที่มืดๆมากๆเนี่ย รถมันจะคำนวณนะจากตัวเซ็นเซอร์ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะเปิดกว้างออกไปนะครับ ถ้ามีรถสวนมา มันจะ ดับนะครับ ตรงที่เป็นไฟสูงนะครับ โอเค เรามาดูส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับ บนพวงมาลัยเนี่ยมีในส่วนของ Cruise Control นะครับ ต <coughs> รงนี้จะเป็นควบคุมของเครื่องเสียงนะครับ trip A trip B ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง back นะครับ ตำแหน่งนี้คือเวลาเราเรียกคุยกับ Siri นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของกล้องนะครับ กล้องรอบคัน ตรงนี้เราเวลาเราขับรถอยู่เนี่ย เราสามารถกดเพื่อเรียกขึ้นมาดูจากตรงจอตรงนี้ได้นะครับว่า รถเราเนี่ยอยู่ในเลนแบบไหนนะครับ แล้วก็ โอเคตรงไหมนะฮะเรามาดูในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งของโหมดนะครับ โหมดนี่คืออะไร โหมดนี่คือเลือกว่าเราจะฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ MP3 Bluetooth นะครับ Apple CarPlay เลือกจากตำแหน่งนี้นะครับ และตำแหน่งนี้คืออะไร ตำแหน่งนี้คือ Adaptive Cruise Control นะครับ คือตัวนี้เป็นแบบ Stop and Go ถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็ไปต่อนะครับ ก็คือตั้งค่าระบบมันจะทำงานปกติของมันเลยนะครับ เลือกเพลงนะครับ ย้ายเพลงนะครับ ก็ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Drive นะครับ Drive ก็คือมีโหมดการขับขี่มันจะเป็น Eco Mode นะครับ Normal Mode นะครับ แล้วก็ PWR นะครับ คือปลดล็อก กำลังเครื่องยนต์นะครับ เต็มที่นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ นะครับ ชุด เวลาที่เรามุมมองของคนขับเนี่ยหนึ่งเลยนะฮะ กระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับ ยังไม่ได้ตัดแสงนะฮะเป็นแบบ ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องใส่แว่นนะครับ ตัวนี้อุ้ย firm ขึ้นนะ ดูดิ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED นะครับ ไฟ LED แล้วก็กระจกสองหน้านะครับ ก็เอาไปเลยครับ บานใหญ่ๆ สุดๆไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ตรงที่เป็นสอด ซองเอกสารนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหน้าจอกลางนะครับของตัวเนี้ยจะเป็น ดิจิตอล 100%ละนะครับ จะมี มาตรวัดนะครับ ให้เราเลือกอยู่ที่ 4 แบบนะฮะแล้วก็ trip A trip B ตัวนี้จะแสดงตรงตำแหน่งนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ ปุ่ม Push Start จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือละ จะเปลี่ยนจากด้านขวามาอยู่ด้านซ้ายละนะฮะ แล้วก็แอร์นะครับ จะเป็นแบบแอร์ auto นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุนนะครับของแรงลม ถ้าลูกค้าหลาย ๆ ท่านมองว่าเฮ้ยมันคล้ายเหมือน Veloz ใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่ามันสวยขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับ AC นะครับ แล้วก็หมุน ลมหมุนเวียนนะครับ ไล่กระจกหลังนะครับ ตำแหน่งปรับของแอร์นะครับ เป่าเท้า เป่าหน้า เป่าลม ดูดออกนะครับ off auto temp นะครับ ก็คืออุณหภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนี้นะฮะ บอกไม่บอกไม่ได้ ตัวนี้ตำแหน่งนี้จะเป็น power outlet นะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของปุ่มกดนะครับ ที่ฟอกอากาศ PM 2.5 นะครับ จะทำงานควบคู่กับตำแหน่งของ Air นะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับ จะบอกในส่วนของที่ ตำแหน่งคาด belt นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้จะเป็น USB จะเป็น USB-C นะครับ ยังไม่ใช่ USB-A นะครับ ตำแหน่งด้านซ้ายนะครับ ช่องซ้ายจะเสียบไฟแต่ว่าจะไม่ต่อ Apple CarPlay แต่ถ้าตำแหน่งด้านขวาตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าสังเกตนะ ถ้ามีลูกศรอย่างนี้คือเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ช่องวางของ โอ้โคตรจุจุเนี่ยวางแบบจุๆเลย แล้วก็มีไฟ Ambient Light นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตำแหน่งของเกียร์นะครับ เกียร์นะครับ จะเป็น สวยไหมสวยนะ เป็นแบบ diamond cut นะฮะ เกียร์เป็นแบบขั้นขั้นขั้นแล้วก็ เราสามารถเลือกตบได้นะครับ เป็นพูดง่ายๆเลือกตบคือตบเกียร์ manual ได้ คือเราเข้ามา D ปุ๊บใช่ไหมครับตำแหน่งนี้จะเป็นแบบกดนะครับ กดขึ้นดันขึ้นนะครับ เขี่ยวขึ้น ตบด้านขวาดันขึ้น เพิ่มเกียร์ ตบลงลดเกียร์นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตำแหน่งตรงกลางเนี้ยมันจะมีอะไรนะครับตำแหน่งตรงกลางเนี้ยคือไว้สำหรับวางบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทางด่วนหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับ แล้วก็มาพร้อมเบรกโคนะครับ โคตรสวย นะฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลือก color จากตำแหน่งนี้นะครับ เปลี่ยนสี color จากตำแหน่งนี้นะครับอ่ะผมกดให้ดูนะ นี่ 64 สีนะครับ โคตรเท่โคตรโคตรเฉียบอะนะฮะดูดิ 64 สี ลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกกันไปกดกันไป นะครับ กดกดกันให้มันมือนะฮะ <laughs> โอเค เรามาดูในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งเนี้ยก็โอเคนะ เวลาที่เราขับขี่เนี่ยเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างเงี้ย มันก็สบายดีนะ มันก็โอเค นะครับ โอเคเลยผมชอบ ผมซื้อนะ โอเค เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์ต้องบอกก่อนว่า ดึงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องเก็บเหรียญ แล้วก็ในส่วนของกระโปรงหลังเราสามารถจับตรงนี้ น้ำมันจากตรงนี้ได้นะครับ ดึงจากตรงนี้ นะฮะ <coughs> โอเค เราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์ ตัวนี้มันมีดียังไง ทำไมถึงต้องเลือกซื้อตัวนี้ ต่อนะฮะอันนี้เวลาล็อกเข้าอย่างนี้นะครับดันออกมาจะตำแหน่งนี้นะครับเสียบตำแหน่งนี้โอเค ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเปลี่ยนโฉมของ Yaris Ativ เลยเพราะว่าวางเครื่องยนต์เนี่ยวางเครื่องยนต์แบบใหม่นะ นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีแต่ว่าปรับแรงบิดมามากขึ้นนะครับ ปรับจูนนิดปรับจูนหน่อยแต่ แรงขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับ ตำแหน่งนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เราจะเติมแค่ตำแหน่งนี้อย่างเดียวครับ ช่องปัดน้ำฝนนะ เติมเป็นน้ำเปล่านะครับอย่าใช้น้ำก๊อกเติมเนาะเพราะว่ามันมีตะกัน นะครับแล้วก็มาดูส่วนของน้ำมันนะครับผมจะแนะนำว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำมาใหม่นะครับจุดระเบิดมาใหม่นะครับผมจะแนะนำเติมน้ำมันในของ รุ่นนะฮะ E20 นะครับ95โซฮอล์95นะครับ ทำไมลูกค้าจะถามว่าเอาทำไมถึงไม่แนะนำ91นะครับ91ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นน้ำมันชนิดเดียวกันแหละแต่91กับ95เนี่ยกับ E20 เนี่ยมันแตกต่างกันนะเพราะว่าหัวเชื้อผสมตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนี่ย มันต่างกัน ต้องบอกว่าอยากแนะนำให้ใช้ E20 ไม่ E20 ก็ 95 ไปเลยโซฮอล์95 ไปเลยหรือจะเป็น เบนซินไปเลยก็ได้เบนซิน95 ไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่า เวลาที่มันขับเนี่ยมันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วก็ ในส่วนของด้านหน้าผมลืมบอกไปได้ไง นะฮะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย มันมีเซ็นเซอร์ที่หลายๆท่านนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ยไปทดลองที่ ศูนย์ของตรงกลางนะครับของโตโยต้าเนาะที่วิ่งเข้าหากำแพงเนี่ยโดยที่ว่า ไม่ทันตั้งตัวดีกว่า ตัวเนี้ย มันจะหยุดนิ่งเลย นะครับคือมันขับไปเนี่ยแล้วมันก็จะตัดให้เรามันจะเบรกให้เรา นะครับแต่ถ้าเรากดเข้าไปอย่างเงี้ยเพิ่มมาอีกเนี่ย อันเนี้ยก็ตัวใครตัวมันนะมันระบบเนี่ยมันช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบานะครับแต่ว่ามันอยู่ในย่านความเร็วขั้นต่ำนะแต่ถ้าลูกค้ามาสัก60เนี่ยวิ่งอัดเข้ากำแพงเนี่ยอันเนี้ยผม confirm ว่ายังไงก็ชน นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของ แคมเปญราคา มีสีอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าตัว Yaris Ativ เนี่ยมีให้เลือกหลายสีเลยแต่ว่าสีใหม่เลยนะฮะที่เข้ามา จะเป็นสีส้ม แล้วก็สีขาวมุกใหม่นะครับขาวมุกใหม่เนี่ยก็สวยมากขึ้นนะ เป็น2สีที่ต้องเพิ่มเงินนะครับจำนวน 7,000 บาทแต่ว่า Ativ ตัวเนี้ยไม่มีหลังคาดำนะไม่ได้ทำรุ่น60 ปี นะครับโอเคตัวเนี้ย 689,000 บาทถ้าลูกค้าเลือกในส่วนของขาวมุกก็เพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกเนาะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปแล้วภายในจะเป็นสีแดงล้วนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับตัวท็อปไม่มีสีขาวธรรมดาให้เลือก สีขาวธรรมดาให้เลือกจะมีในส่วนของตัว Smart Sport นะครับเท่านั้น โอเคแคมเปญมีอะไรมาบ้าง สำหรับ บุคลากรทางการแพทย์ตัวนี้เรามีเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทจากในส่วนของเงินสนับสนุนการขายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น พนักงานประจำนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาล นะครับมีใบประกอบทุกอย่างมีใบรองรับทุกอย่างนะครับรับเงินผ่านบัญชีของธนาคารก็จัดมาได้เลยนะครับ รถด้านหน้าของโชว์รูมผมจะมีรุ่น Smart ที่เป็นตัว อันดับ 2 จากตัวสปอร์ตนะครับมีลงเยอะมากๆนะครับเจ้านายบอกมาอย่างนี้นะฮะ แต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะเป็นตัว Premium Luxury เนี่ย ก็มีแต่รอนิดนึงนะฮะโอเค แคมเปญนะครับ ตอนนี้มีสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะครับที่ลดลงไปเลยนะครับ80 สตางค์นะครับแล้วก็ พนักงานประจำที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกค้า A เกรดนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่มีโฉนดที่ดินนะครับครอบครองมาแล้วมากกว่า2 ปีนะครับตัวนี้ก็ลดเงื่อนไข80 ตังค์ได้นะครับผม แล้วก็มีอีกนะฮะ สำหรับบุคลากร นะครับที่เป็นซัพพลายเออร์โตโยต้านะครับ เช็คให้เป็นรายคนนะครับ โอเควันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาแล้วนะครับถ้าลูกค้านะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube ที่ดูช่องผมอยู่นี้นะครับรีวิวดีนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะติชมยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาตรงใต้คลิปได้นะครับยังไงวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสนใจติดต่อได้ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time?
To make love. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just another minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.